เอาเลยดีกว่า ไม่รอแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นคลิป มาเขาเรียกอะไร มาซ่อมแซมอุปกรณ์แคมปิ้งของเรานะครับ ก็คือ เนี่ยผมซื้อตัวนี้มานะฮะจาก Lazada แล้วก็ เป็นโต๊ะ เอ่อแคมปิ้งโต๊ะกลางนะครับ เอาไว้ที่เอาไว้วางของหรือว่านั่งวางแก้วกาแฟหรือเวลาทำอาหารก็วางพวกเขียงพวกอะไรเวลาหั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ วันนี้ก็คือมัน อ่ามันมันเนี่ยผมเจอมาสองตัวก็คืออาการเดียวกัน ตรงที่ไอ้ตรงหมุดตรงเนี้ยหมุดข้างๆเนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ หมุดตรงเนี้ยมันชอบหลุดมันชอบหลุด พอหลุดแล้วมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ วันนี้ผมมีวิธี ที่จะมาซ่อม ง่ายๆฮะลงทุน ใช้เงินสามสิบบาทมั้งแล้วก็ถ้ามีสว่านสว่านสว่านนะฮะหนึ่งตัว หรือถ้า สว่านกับไขควงแล้วก็น็อตเกลียวปล่อยน็อตแบบนี้ฮะอันนี้ผมซื้อมา ห่อละสามสิบบาท ก็เอามาไว้ซ่อมอุปกรณ์ต่างๆฮะผมมีตัวเก้าอี้ตัวนี้สามตัว แล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาเดียวกันเนี่ย ผมก็สามารถเอ่อ เอามาซ่อมอีกได้นะฮะแล้วก็ดูแล้วมันจะแข็งแรงกว่าของเดิมที่มันติด มันติดกับ ที่มันมากับตัวมันเองทำให้แข็งแรงขึ้นด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับว่าวิธีการทำแบบไหนนะครับอ่า อันนี้ผมฝั่งนี้ผมซ่อมไประดับหนึ่งละเดี๋ยวมาดูใกล้ๆ วันนี้ ว่างงาน รอรองานลูกค้าส่งมา มันใกล้ไปไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสูงอีกหน่อย แป๊บนะครับ ทำคนเดียวไม่มีใครถ่ายให้โอเค ก็คือตัวนี้ฮะตัวฝั่งนี้ผมซ่อมไปแล้วผมก็นึกเออเผื่อมันเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆสายแคมป์สายมอเตอร์ไซค์สายแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยเออมานึกถ่ายคลิปให้ดูดีกว่า ก็คือนี่ฮะซื้อน็อตแบบนี้มา น็อตแบบนี้มา ผมซื้อมาสามสิบบาทได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะฮะแล้วก็ แล้วก็มีตัวไขควงตัวนึงหรือแต่ของผมจะใช้เป็นดอกดอกขันสกรูแบบนี้นะฮะ โอเค แล้วก็ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผม หา <laughs> เอาเป็นไหนวะ อุปกรณ์หายแป๊บนึงฮะ อ๋อเจอแล้ว นี่ฮะแล้วก็มีตัวเหล็กส่งแบบเนี้ยตัวหนึ่ง หาเหล็กประมาณเนี้ยฮะหรือเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าไอ้นั่นเชื่อมก็ได้ ลวดเชื่อมลวดเชื่อมทูบ เดี๋ยว นี่ฮะ หมุดตัวเนี้ยมันชอบแตกเวลาเราไปดึงเข้าดึงออกนะครับผมก็เลยจัดการเปลี่ยนมันใหม่หมดเลย โดยการตอก แค่นี้ จะออกแล้ว คราวนี้นะครับ เราก็ ใช้ดอกสว่าน เทียบดูว่า คว้านตัวเนี้ย มันประมาณ มันประมาณคือให้มันเล็กกว่านี้หน่อยนึง อ่าให้มันเล็กกว่า ตัวนี้นิดนึง นะครับ หรือเออหรือให้มันใหญ่ให้มันใหญ่เท่ากันก็ได้เพราะว่า เราจะล็อกเฉพาะตัวนอกตัวในแต่ตรงตรงรูตัวเนี้ยเราจะต้องแบบเหมือนให้มันคล่องตัวได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยฮะเหมือนอย่างเงี้ย แล้วก็เจาะไปเลย ก็เหมือนกับตัวเนี้ยมันจะแค่คล้องคล้องกับอ่าสกรูตัวนี้อยู่แต่มันจะจับกับน็อตจะจับกับไอ้ ฝั่งนอกกับฝั่งในไว้ เพื่อให้มัน ได้ขยับตัวได้นะครับก็คือให้ตัวในขยับตัวได้แต่ตัวนอกเนี่ยล็อกไว้นะฮะเดี๋ยวดูอันนี้ผมเจาะละคือแต่ตัวเก่าไม่ต้องเจาะ แล้วก็ใส่แบบนี้ไปเลย สกรูขันครับ ก็คือถ้าน็อตน็อตแบบเนี้ยเดี๋ยวน็อตแบบเนี้ยมันจะเป็นหัวแบบเหมือนเป็นดอกสว่านในตัวนะครับเห็นไหม ชัดไหม มันจะเป็นดอกสว่านในตัวแล้วก็ขันขันขันเข้าไปมันก็จะเหมือนแบบว่า ทำทำรูได้พอดีแล้วก็เกลียวก็ไปขันล็อกได้พอดี ประมาณนี้ อันนี้ผมขันให้ดูนะครับเผื่อบ้านใครไม่มีสว่านตัวนั้น หรือถ้าง่ายๆก็คือ ถ้าไม่บ้านบ้านบ้านไหนไม่มีสว่าน ถ้าใครไม่มีสว่านนะครับ ก็ใช้แบบวิธีหาหาเหล็กแบบเนี้ยเหล็กแบบเนี้ย กะว่าให้มันหลวมน็อตนิดนึงอ่ะแล้วก็ เอาไปเผาเตาแก๊สกันมันร้อนแล้วก็จี้จี้รูให้มัน ขยายขึ้นนะฮะ อ่ะฝั่งนี้ผมเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูฝั่ง เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับนี่นี่ตอนนี้ผมเพิ่งทำตัวเดียวตอนแรกมันหลุดตัวเดียวผมคิดไปคิดมาผมก็เลยว่าทำมันหมดเลยดีกว่า ทำมันหมดทีเดียวเลยดีกว่าจะได้แข็งแรงไปเลยนะเนี่ยก็ใช้วิธีตอกนะ ตอกหลุดออกไปเลยครับ เนี่ยคือเดือยเดิมของเขาที่ให้มามันเป็นแค่นี้เองฮะมันหักง่ายมากเก้าอี้ผมสองตัวสามตัวมันก็หัก ก็เลย เปลี่ยนดีกว่า ถ้ามันไปหักไอ ตอนที่เราไปออกงานมันจะยุ่งยากนะครับก็เอาอย่างนี้ดีกว่า ใส่แคมป์มันต้อง มันต้องมีอะครับเวลาเราไปกางเต็นท์ เอาไว้แบบนั่ง วางของ ตัวนี้แน่น <laughs> โอเค คราวนี้เราก็ มาเจาะแบบนี้นะครับเนี่ยเราเอาเจาะเฉพาะตัวในอย่างเดียวเจาะเฉพาะตัวเนี้ยตัวเดือยตัวเนี้ย เราถอดออกมาเลยก็ได้ ดอกสวรรค์เป็นไงวะ อันนี้ผมใช้เครื่องมือทุนแรงนิดนึงพอดีที่บ้านมี นะฮะเราก็คว้านตัวนี้ไปเลย แต่พลาสติกเขาดีอยู่นะฮะเขาเป็นเป็นพลาสติกเหนียวเอ่อจับดู อะไรที่เรา ประหยัดได้เราก็ประหยัดนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอันนี้มันก็ถ้าเกิด เราไปซื้อใหม่มันก็เสียตังค์อีกฮะทั้งที่อันเก่ามันก็ยังแก้ไขได้ อันนี้ทำไมไม่หลุด เนี่ย อันนี้กลับแน่ดีซะอีก อืมเอาละ อย่างเงี้ยถ้าเราซื้อก็ เกือบห้าร้อยนะครับเราก็ประหยัดเงินไปได้อีกเผลอๆใช้ได้อีกยาวนะครับเพราะว่า ใช้น็อตนี้จับแล้วมันแข็งแรงกว่า โอเค คราวนี้ผมจะใช้เป็นตัวดอก ดอกขันนะ แต่ถ้าเกิดใครว่างๆก็อันผมอันนี้ผมเอาง่ายไว้ก่อนมันมีเครื่องมือ โอเคคราวนี้เราก็ใส่ ตามนี้เลยครับ ขันแค่ล็อกเข้าไปไม่ต้องไม่ต้องแน่นไม่ต้องให้มันบีบไปฮะถ้ามันบีบแล้วเดี๋ยวมันจะพับไม่ได้ขยับไม่ได้ ไม่ต้องบีบให้แน่นนะฮะเพราะว่าเอาล็อกให้มันอยู่พอ ตรงนี้ยังไม่เจาะ เราเจาะเพื่อ ที่เราเจาะเฉพาะตัวนี้ เพราะว่าให้ตัวนี้มันมันมันพับอย่างนี้ได้นะครับถ้าเราไม่เจาะถ้าเกิดเราขันไปตัวเดียวกันเลยมันจะล็อกแล้วมันจะมันจะพับเก็บไม่ได้ มันก็เลยต้อง ทำแบบนี้ เอา ซูมไม่ได้เหรอเอา โอเคโทษทีครับตาลาย นี่ฮะแล้วก็ใส่ไปเลย ส่วนใหญ่ของที่ผมซื้อมาแคมปิ้งเนี่ย ถ้าอันไหนผม ซ่อมได้ผมก็จะยังไม่ซื้อใหม่นะครับ มีแต่ เรื่องเดียวที่เสียเยอะที่สุดก็คือ เรื่องเต็นท์ ก็คือ <laughs> พอไปเจอปัญหาอย่างนึงอ่ะเราก็ซื้อเพิ่มมาแก้อีกอย่าง แก้ได้อีกอย่างนึง มันก็ไปเจอปัญหาอีกอย่างนึง มันก็ต้องซื้อแบบขยับไปเรื่อยๆจนสุดท้าย มีอยู่สี่ห้าหลังแล้วตอนนี้ ไอ้ที่แต่ใช้ประโยชน์จริงๆแบบ ที่พกไปใช้บ่อยๆจริงๆก็คือ ตัวที่ ดีที่สุด เวลาน้องๆถามผมอะถามว่าพี่เอาเต็นท์ขนาดไหน ผมจะส่วนใหญ่ผมจะแนะนำไปเลยว่า ซื้ออย่างดีไปเลยครั้งเดียวจบถึงมันจะแพงสี่ห้าพันหกพันเจ็ดพันก็ช่างมัน ดีกว่ามาซื้ออ่ะซื้อไล่มาจาก ผมอะไล่มาจากเต็นท์โลตัสก่อนร้อยเก้าเก้าไอ้สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วไปเจอฝนอ่ะเอาฝนไม่อยู่ ก็ไปเล่นราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทก็กะว่ามันจะกันได้ เพราะว่าเขาโฆษณาว่ามันกันได้ แต่ เจ็ดร้อยกว่าบาทก็เอาไม่อยู่ <laughs> ก็ต้องซื้ออ่ะก็ประมาณซื้อมา สองพัน กว่าบาทตอนนั้นนะ ตอนตอนที่เอ่อเข้าวงการเต็นท์ใหม่ๆ ก็เล่น สองพัน กว่าบาท ก็กะว่าเอ้ยแค่นี้ก็พอประมาณนี้เพราะมันโฆษณาไอ้มันโฆษณาว่า กันน้ำได้ สามพัน สามพัน อะไรนะ สามพัน อะไรนี่แหละ ค่าการกันน้ำของเขาอะ พอซื้อมาจริงๆอะมันกันไม่ได้ครับ ก็ไปไล่ก็ไปเล่นอ่ะจาก สองพัน กว่าก็ไปเล่น คราวนี้ก็ไปเล่น สองพันเก้า สองพันเก้า อันนี้ของแบรนด์หน่อยแต่เป็นแบรนด์ไทย เป็นแบรนด์ไทยก็กล่าวว่าโอเคละคือ กันพันอะไรนี่แหละ ก็ซื้อมา สี่พัน ไอ้ซื้อมาสอง สองพันเก้า สองพันเก้า ลดราคานะจากราคา สามพัน กว่าบาท เหมือนเดิมครับ เอาซื้อมา คราวนี้มันอ่าเวลาเราไปกางเต็นท์ใช่ไหมมันก็มีเปียกมีเปื้อนบ้าง ผมก็เอาไป ผมก็เอาไป ซัก <laughs> เคลือบกันน้ำลอกครับ แบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งนะอันนี้ผมผมไม่เอ่ยชื่อนะ สรุปโอเค คืออันต่อไปนี่คือเล็งของต่างประเทศละของมาตรฐานละแพงหน่อยช่างมัน ก็คือเอาอันนั้นไว้ก่อน <coughs> เอาให้มันมาตรฐานไว้ก่อนดีกว่า จะได้ให้มันจบๆไปเลยทีเดียวแล้วก็ เดี๋ยวนะ ก็จะ กะว่าจะซื้อแบบดีๆทีเดียวให้มันจบ จะได้ไม่ต้อง เอ่อเสียเวลาไม่ต้องแบบมาซื้อบ่อยๆหาซื้อบ่อยๆมันแบบบางทีมัน มันน่าเบื่อครับก็เลย คราวนี้ถ้าเกิดแบบพวกน้องๆที่รู้จักกันแบบกำลังแบบอยากเข้าแคมปิ้งเนี่ยถามผมอ่ะ ผมจะแนะนำตลอดว่า ซื้อดีๆไปเลยครั้งเดียวจบมันดูมันฟังดูแพงจริงแต่ว่า อย่างผมอ่ะผมกว่าที่ผมจะมาซื้อแบบกะว่าซื้อให้มันจบเนี่ยผมโดนมาไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยรวมๆกันแล้วเราซื้อเต็นท์ดีๆได้ ดีๆแบบดีๆเลยล่ะ <laughs> น่าจะเกือบหมื่นน่ะ ได้เป็นหลังครับ ไม่ปวดหัวไม่รำคาญด้วยผมก็เลยจะ เวลา พวกน้องๆที่แบบกำลังเริ่มแคมป์ถามเอาเต็นท์อันไหนดีพี่อะไรเงี้ยผมจะแนะนำแบบว่าเอาดีๆไปเลยจบ มันไม่ต้องไปไม่ใช่ไปไปเที่ยวแล้วไปเจอเหตุการณ์อ่ะซื้อแบบของธรรมดาแล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ไม่ดีปุ๊บ แบบ ฝนสาดน้ำนองนอนไม่ได้คือความประทับใจในการ อ่าแคมป์มันก็จะลดน้อยลงสำหรับมือใหม่ที่แบบไม่ได้ชอบจริงๆนะแต่อย่างผมอะผมผ่านทั้งนอนแช่น้ำทั้งอะไรมาหมดแล้วมันก็แบบ มันก็ ไม่ได้ซีเรียสแต่ แต่ว่ามันซีเรียสเรื่องที่ว่าเสียดายที่เราขาย เอ้ย เสียดายที่เราแบบเสียตังค์ซื้อของแบบมัวมาเสียดายนิดๆหน่อยๆกลายเป็นว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับโอเคนี่ซ่อมเสร็จแล้ว ดูแข็งแรงกว่าเดิมนะเพราะว่าไอ้ตัวเดือยตัวเนี้ยมันจะเข้าไปสุดนี่เลย สุดข้างในนี่เห็นไหมทะลุอยู่เนี่ย มันก็เหมือนกับไปล็อกให้มันแน่นหนาขึ้นอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆหรือเพื่อนๆที่มีที่มันพังอยู่แล้วเนี่ย แล้วแล้วคือไม่ได้ซ่อมแล้วเอาไปซื้อใหม่ ก็เผื่อเห็นคลิปนี้แล้วมันมีตัวอย่างให้ดูก็จะได้เอามาซ่อมแล้วเอามาใช้ได้ใหม่นะครับก็มีหลายๆตัวมันก็ดีอ่ะเพราะว่ามันพับแล้วมันเหลือนิดเดียวนะฮะอันนี้ก็คือใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าแคมปิ้งไปไหนมาไหนได้นะครับแล้วมันเสียดายด้วยมันเป็นนี่มันเป็นอลูมิเนียม มันเวลามันเปียกน้ำร้อนน้ำอะไรมันไม่มีมันมันไม่เป็นไรนะครับก็ เนี่ยก็ยังใช้ได้ต่ออีกยาวเลยผมคิดว่าต่ออีกยาวเลยล่ะ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะผมจะมี เรื่องต่างๆมากมายส่วนใหญ่จะเป็น เรื่องที่เป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆที่ได้ชมนะครับไม่ไม่มากก็น้อยอ่ะอ่ะอย่างไปเที่ยวอุทยานก็ บางที อยากรู้ว่าเออสถานที่ตรงเนี้ย เกิดแบบอยากไปตรงที่ผมไปมาแล้วแล้วกด Subscribe ไว้แล้วคราวนี้ก็ อ่ะตรงนี้มันเป็นยังไงก็เข้ามาดูคลิปผมได้ก็จะได้รู้ว่าเออ อุทยานนั้นสถานที่นั้นเป็นยังไงน่าไปไหม อ่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อย่างเนี้ยก็จะมีทริคดีๆ แบบว่าเอาไว้มาซ่อมแซมแก้ไขอย่างเรื่องรถเหมือนกันครับเรื่องรถนี่ผมก็ อ่า ทำคลิปลง สอนเอ้ยไม่ใช่เป็นเป็นตัวอย่างให้ให้ให้ดู หลาย หลายคลิปเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกันตั้งแต่เริ่มต้นก็คือผมทำมอไซค์มาตลอดเลยนะฮะสำหรับคลิปเอ่อ สำหรับช่อง DOPPER THAI นะครับแล้วอีกช่องนึงก็คือ ผมมีอยู่สามช่องนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆก็มี DOPPER THAI แล้วก็กินกันหิวกินกันหิวก็คือเป็นการทำอาหารง่ายๆแล้วก็ กินให้ท่านผู้ชมดู สองช่องแล้วอีกช่องนึงก็คือหิวแคมป์นะครับหิวแคมป์นี่ก็ จะลงเกี่ยวกับ แคมปิ้ง ก่อนแคมปิ้งไปแคมปิ้งไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้ก็คือถ้า เป็นเรื่อง คลิปต่างๆเนี่ยผมจะลง สองช่องไว้เลยเพราะว่า หนึ่งก็คือว่า ช่องเล็กที่เปิดใหม่เนี่ยผู้ติดตามยังไม่เยอะนะครับผมก็เลย จะลงเอายอดวิวมาลงที่ DOPPER THAI ด้วยนะครับช่องนี้ช่อง DOPPER THAI ด้วยแล้วก็จะลงช่อง แยกเฉพาะนั้นอีกด้วยนะครับเพื่อ เพราะว่ามันก็เกี่ยวกับเรื่อง รายได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องรายได้ด้วยก็ได้วิว ที่นี่เป็นหลักแล้วก็ ถ้าเกิดช่องเล็กสอง สอง สองช่องนั้นโตก็คือผมก็จะแยกส่วนไปเลยเป็นรายการไปเลยนะครับโอเค อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า นะฮะสวัสดีครับ เย่ เอาออกยังไงเอ่ยรออย่างนี้